ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ วันนี้นะครับงานศรีสะเกษนะครับ มาแจ้งนะครับ มารีวิวนะครับ ตอนนี้ลำโพง 65 วัตต์ ตัว 35 วัตต์ของเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ ใครที่สั่งไว้ก็ add ไลน์มาเลยนะครับทักข้อความเพิ่มมาได้นะครับ บางทีผมอาจจะลืมนะครับ ของเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวนี้แบตอึดเสียงทนนะครับ ผมเสียงดีแบตอึดนะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ขายดีมากนะครับ ขายคู่พร้อมกับเมมเสียงนะครับ ตัวนี้ นี่ชุดพร้อมเมมเสียงนี่ขายดีมากนะครับ เมมเสียงเราก็มีนะครับ มีเยอะนะครับ เสียงอีลุ้มตัดเพิ่มใหม่3เสียงแล้วนะครับ ตัดเพิ่มใหม่ของปีนี้3เสียง เสียงนกเขาก็มีเพิ่มมา 2-3 เสียงนะครับ เสียงนกเขานะครับ ก็สอบถามดูได้นะครับ ลำโพง 65 วัตต์นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าราคาพร้อมเมมเสียงนะครับ แล้วก็แถมฐานรีโมทให้2ก้อนนะครับ ก็ 1,499 บาทรวมส่งนะครับ ราคาโอนนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มนะครับ นะครับ ตัว3ตัว 65 วัตต์ ลายสวยๆ แบตอึดๆนะครับ แบตทนๆนะครับ ก็รีโมทนะครับ การใช้รีโมทนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ระยะนะครับ ไกลใกล้นะครับ มันขึ้นอยู่ที่ ความอับสัญญาณนะครับ ของ สัญญาณรีโมทด้วยนะครับ ก็บางที่ถ้าไม่อับสัญญาณก็อาจจะได้ไกล บางที่ถ้าอับสัญญาณก็อาจจะได้ใกล้นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ส่วน 35 ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าที่บางที่ก็ถ้าอับสัญญาณก็ใช้ไม่ได้ไกลนะครับ ถ้าไม่อับสัญญาณก็อาจจะได้ใช้ได้ไกลนะครับ ส่วน 35 วัตต์แนะนำเลยนะครับ เสียงดีมากนะครับ ต่อนกอีลุ้ม นกเขา ต่อไก่ คุ้มอืดประมาณนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ เสียงดีมาก ก็แถมฐานรีโมทตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ แถมฐานรีโมท2ก้อนเหมือนกันนะครับ ราคาพร้อมเมมนะครับ ตัวนี้อยู่ 1,150 บาทนะครับ เก็บปลายทางก็บวกเพิ่มนะครับ ของเข้ามาเยอะอยู่นะครับ ก็ใครที่หาอยู่หรือเห็นคลิปนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ซื้อไม่ซื้อผมไม่ว่ากันนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ส่วนเมมเสียงนะครับ ถ้าพี่ๆนะๆท่านไหนอยากได้เฉพาะเมมเสียงหมานๆนะครับ มีเสียงหมานๆที่ตัดต่อใหม่นะครับ คือเสียงผมไม่ได้โหลดจาก YouTube มาขายนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เสียงใน YouTube ผมก็ลงให้นะครับ เสียงทางค่ายนะครับ เป็นเสียงคีย์ของทางค่ายผมก็ลงให้นะครับ คือผมไม่ได้โหลดเสียงตัวเองมาขายนะครับ เสียง ใน YouTube ผมจะลงให้ประมาณ 20 กว่านาทีนะครับ แต่ว่าเสียงที่ผม มิกยาวนะเป็นชั่วโมงอ่ะอันนี้คือลงใส่เมมให้นะครับไม่ได้ลงตัว25นาทีให้นะครับ แต่ว่าเป็นคีย์ไฟล์ตัวเดียวกันครับแต่ว่าจะเป็นไฟล์ที่1ชั่วโมงนะครับ เสียงนกอือลุ้มผมก็ลงให้ใหม่ปีนี้ก็ลงในช่องไปก็ประมาณ3เสียงก็เอาไปลองดูได้นะครับก็เห็นพี่ๆนาว่าได้ผลกันหลายคนอยู่นะครับ ก็ นะครับ เมมเสียงนะครับ250รวมส่งนะครับเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มนะครับส่วนลำโพงตัวนี้ นะครับลำโพงเสียงดีแบตอึดราคา เฉพาะลำโพงนะครับ250นะครับคือราคาโอนนะครับเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มถ้าเอาลำโพงบวกเมมเสียง อยู่ที่480บาทรวมส่งราคาโอนนะครับเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามีโปรอะไรใหม่ๆโปรดีๆเดี๋ยวผมมารีวิวให้หรือมีคลื่นอะไรใหม่ๆสวยๆดีๆลายสวยๆนะครับที่ผมได้ย้อมเอ็นย้อมเชือกทำให้ นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวเพิ่มให้นะครับคลิปนี้ก็มาแจ้งว่าลำโพง65 วัตต์กับตัว35 วัตต์ของเข้าแล้วแล้วก็มีตัวนี้เข้ามาเพิ่ม อีก20กว่าตัวนะครับคือขายดีมากตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ